อาณาจักรซีศิวัฒน์บนเกาะพีพีรอภรรยา 7 ปีกว่าจะยอมมีลูก เปิดอาณาจักรซีศิวัฒน์หลังแต่งเอมี่ลาหลายปี ไร้ทายาทสืบทอดมรดก ต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากบทบาทพระเอกมากความสามารถอย่างหนุ่มซีแล้ว ยังมีกิจการต่างๆ มากมาย ซีศิวัฒน์ได้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา GSM 1800 เมื่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ชั้นปี 3 จากนั้นก็มีงานแสดงละครเรื่องแรกก็คือสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย โดยการชักนำของศรัณยูวงศ์กระจ่าง ซีศิวัฒน์ก็ได้รับรางวัลทางด้านการแสดงจากหลายเวทีอาทิเช่น รางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม ละครเรื่องอุ่นไอรักจากงานท็อปอวอร์ด 2004 จาก Star Entertainment Award 2004 รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมณีเมขลา จากละครเรื่องโบเบ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากละครเรื่องคุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยง จากงานช่อสะอาดปี 2557 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนแสงทองวิทยา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และระดับปริญญาตรีคณะบริหารจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 2525 ปัจจุบันอายุ 33 ปี มีบ้านเกิดอยู่ที่หาดใหญ่ ซีเป็นลูกคนเล็กในจำนวนพี่น้อง 3 คน ซีมีคุณพ่อเป็นทำกิจการเจ้าของสวนปาล์ม โรงแรม และรีสอร์ทบนเกาะพีพี ชื่อ PP Hotel Group ซึ่งประกอบด้วย 4 โรงแรมก็คือ 1 คือ PP Hotel PP บานยาวิลล่า PP Casta และ PP Palm Tree Resort ซึ่งจากกิจการโรงแรมของครอบครัวหนุ่มซีก็ถือว่าเป็นโรงแรมแรกๆบนเกาะพีพีเลยก็ว่าได้ และตัวซีเองก็ได้เข้าช่วยงานด้านประชาสัมพันธ์โรงแรมเป็นหลัก ทางด้าน PP คาซิตาซึ่งตั้งอยู่หาดโลดาลัม เพียง 60 เมตร เดินเท้าไม่ถึง 3 นาทีก็ถึงชายหาด เป็นสถานที่ดีเหมาะกับการพักผ่อนและฮันนีมูน กับประสบการณ์พักผ่อนการเงียบสงบจริงห่างไกลจากความวุ่นวายในเมืองกรุง ฟ้าสีครามท้องทะเลสีเขียว มีห้องพักทั้งแบบตึกและแบบบ้านหลังๆ เป็นส่วนตัว อัตราราคาห้องพักของที่นี่จะค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับรีสอร์ทที่มีคุณภาพเดียวกัน เพื่อที่ว่าคุณจะได้เลือกพักผ่อนได้ยาวนานมากขึ้น หลังจากซีและเอมี่ได้แต่งงานกันมาหลายปีแล้วทำไมถึงไม่มีลูกสักที ไม่อยากมีกันหรอหรือว่ามีปัญหาอะไร ล่าสุดซีก็ได้ออกมาพูดแล้วเอมี่ไม่อยากมีลูกหรอ ก็ประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปโยนความผิดให้เขานะ คนแต่ละคนก็มีความคิดความเห็นของตัวเองเท่านั้น มันเป็นเรื่องปกติ แต่ในใจเราก็ยังอยากมีลูก อยากมีครับ ถามว่ารอวันที่ภรรยาใจอ่อนไหมก็ไม่เป็นไร ก็ตามวันถ้ามันถึงเวลาแล้วอายุมากเกินไปก็ไม่เป็นไรครับ